สบายดีทุกคน สบายดียามเช้าคือเก่า ประมาณ 10 โมงเนาะประมาณ 10 โมงยามเช้าตอน 10 โมง สิออกไปตัดผม มื้อนี้เสริมหล่อ มื้อนั้นเฮาย่างออกมาเฮาพ้อ เห็นป้ายบอกว่า ตัด ทรงผม100 บาท บ่ฮู้ว่าแท้หรือบ่100 บาทคันว่าแท้ก็ ถือว่าถูกที่สุดในกรุงเทพเนาะ เพราะว่าเคยตัด มีแต่150ขึ้นเมื่อ หา300ตัดผม แล้วก็100 บาท ทรงผมสิออกมาจั่งใดเนาะ นี่เฮาก็ยัง ย่างออกไปหาเบิ่งร้าน เพราะว่าเห็นแต่ป้ายมื้อนั้นจักบ่อนใดย่างออกมาบ่เจอนะ เสริมหล่อ ปะใช้คำว่าเสริมหล่อได้บ่วะ หรือว่าซื้อส่งใหม่ก็เสริมหล่อวะ ซื้อครีมมาทาก็เอิ้นเสริมหล่อวะ ตัดผมเนาะตัดผมก็เอิ้นเสริมหล่อแหละ ระดับ พันและคันอยู่ห่างอีหยังเขาบ่เคยตัดดอก เห็นแต่ป้ายเขา เขาบ่เคยตัดดอกระดับหลักพันหลักหยัง เฮาคนบ้านนอกคอกนาเนาะสิไปตัดผมหลักพัน ตัดหลักร้อยนี่แหละ นี่สิออกย่างไปเนาะมื้อนั้นเห็นป้ายอยู่ประมาณอยู่ แถวนั้นแหละ ข้ามสะพานลอยนี่100 บาทนี่ถือว่าถูกสุดแล้วเนาะ ปกติสิบ่มีแล้ว100 บาท เบิดยกแล้วล่ะ แม่นบ่ หรืออยู่ฝั่งนั้น ไป ขึ้นนี่แหละคือสิแม่นสะพานลอยฝั่งนี้ล่ะ เมื่อยเมื่อย ອອກມາສອງຄົນຄືເກົ່າເນາະ ໄປໃສກໍໄປນຳກັນແຫຼະ ຫ່າງກັນບໍ່ໄດ້ດອກ. ໂອ້ ຮ້ານອາຫານບໍ່ນີ້ເນາະທຸກຄົນ. อันนี้มันร้านอาหารอะไรเนี่ย ເອົ້າ ເຫັນໜ້າຕົວເອງບໍ່ນະ? ເວົ້າເລື່ອງຊົງຜົມເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຊີຣຽສຫຍັງເນາະ ໂດນເທື່ອໜຶ່ງ ປະມານເດືອນປາຍ 2 ເດືອນ ບາງທີ 2 ເດືອນກໍມີເນາະ ກໍຕັດເທື່ອໜຶ່ງ. ຕອນນີ້ກໍປະມານຢູ່ເດືອນປາຍ ແຕ່ວ່າຍາວເຕີບ ເດືອນປາຍກໍຍັງຫຼໍ່ຢູ່ບໍ່ສ່ຳນີ້ ຫຼືວ່າຕັດຜົມຫຼໍ່ກວ່າ? ເຂົາຂາຍຫຍັງນີ້? ໄປເຂົ້າເຊເວັ່ນບໍ່? ໄປຖ່າຍຢູ່ນອກເດີ. ປາສະຫຼັດເຂົ້າເຊເວັ່ນ ຖ້າຂ້າງນອກດີກວ່າເນາະ. ອີກໄກເຕີບເນາະ ເພາະວ່າບາງທີມັນຢູ່ຄົນລະຟາກທາງ ເຮົາກໍເລີຍຍ່າງມາຂ້າມທາງເບື້ອງນີ້. ດຽວໄປເຈີກັນຕອນຢູ່ຮ້ານຕັດຜົມເລີຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໄປ ໃກ້ຊິຮອດແລ້ວ ເດ້ ຮອດແລ້ວທຸກຄົນ. ມື້ນັ້ນຂ້ອຍຍ່າງມາ ຄືວ່າຂ້ອຍຈື່ວ່າຢູ່ເບື້ອງນັ້ນປະເນາະ. <laughs> ບັດມາຕອນເຊົ້າມື້ນີ້ ເພາະວ່າມາຢູ່ເບື້ອງນີ້ອີກ ຫຼືວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ໃສ່ໃຈບໍ່? ເຮົາເຫັນຕິດ ເຮົາເຫັນເປັນອັນນີ້ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ໃສ່ໃຈຫັ້ນນະ ແລ້ວເຮົາກໍລືມ. ໄປ ນາຍພາເຂົ້າໄປເລີຍ. ถึงแล้ว ตัดผมชาย อันนี้ ได้นะ
จ้ะ
หรือว่า
ได้อย่าเดี๋ยวเราเลี้ยงให้มันหล่นมาก่อน
อ่า
หล่นแล้วเราจะได้ตัดพอถ้ามันยาวมันจะกระดกอ่ะ
อ๋อ
ใช่เนี่ย แบบทรงที่สองอย่างนั้นนะ
อืม
นะ
ครับ
จ้ะ อันนี้มันยัง ไม่พอความยาวยังไม่พอ ข้างหลังได้แล้ว เหมือนไหม <laughs>
เสร็จแล้วไหม
จ้ะ
โอเค
เดี๋ยวให้มันยาวทีนี้เราเอานิดเดียว
ขอบคุณนะครับ
จ้าขอบคุณค่ะ ไม่ถ้าเราไม่ชอบตรงเราก็ปาด
โอเคครับ
แต่เราไม่ได้ปาดขาวเราปาดนวลๆน่ะ
ครับทุกคน นี่ผมเขาปาก เออลอยบ่ เปลี่ยนอยู่บ่ทุกคน
แพ้หัวก็ย้านมันขึ้นหลาย
บ่ ปกติก็บ่ได้แพ้หนวดเลย เออ เปลี่ยนใหม่เนาะ ไปครับทุกคนวันนี้ ด้นเติบเนาะ ประมาณ30ปลายนาทีเลยอะตัดผม อ๋อมันเกินราคาแล้วได้นี่ ส่งผมเนี่ย เนาะ เกินราคาแล้วได้เนี่ย100 บาทรอได้เหมือนกันละเนี่ยที่จริงกับโบแพร200-300คือกันนั่นแหละ ที่จริงเขาก็บ่ได้ซีเรียสดอกตัดผม เพราะว่าตัดแล้วมันก็ยาวใหม่เนาะ ส่ำใดได้ส่ำใดเขาก็เอาส่ำนั้น แต่ว่านี่มันก็เกินราคาแล้วเนี่ย งามเลย บาดนี้ตัดแล้วมันขึ้นกับเฮาได้บัดนี้ สิดุปัดทรงผมบ่หรือบ่ดุ ดุส่ำใดก็ ปัดให้มันหล่อๆส่ำนั้น ถ้าขี้คร้านก็ปะตามธรรมชาติ ประมาณผมเข้าปากแล้ว หิวข้าวแล้วเนาะ หาซื้อแนวกิน จักโมงแล้วเด้ จักโมงแล้วเว้ย
10 โมงครึ่ง
11 โมงยังเหรอวะ
5,000 ไก่ 1,000 กว่า ไก่ 1,000 กว่า
มื้อนี้ของกินหลายเนาะ แต่ก็ยาม เพราะว่ามื้อนี้สลัดซื้อไปแล้ว จะกลับมากินข้าว อาจสิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะ อย่าลืมเด้อทุกคนเด้อ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้แน่เนาะ จบคลิปเพียงเท่านี้ละ ในการตัดผมของเฮามื้อนี้ ถ้าเบิ่งคลิปหน้าเฮาสิพาไปเฮ็ดหยังเนาะ อย่าลืมกดติดตามนำเด้อ บายบายทุกคน